ซึ่งกำแพงเพชรเองตอนนี้ก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากปัญหาอุทกภัย ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าไปให้การช่วยเหลือแล้วครับ ซึ่งที่บ้านเลขที่ 20 นะครับ หมู่ที่ 11 ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายชาทิพย์ รุจนเสรีครับ ก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอคลองขลุงเพื่อที่จะเป็นการมอบถุงยางชีพ ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาอุทกภัย โดยจังหวัดกำแพงเพชรก็ยังคงมีสถานการณ์อุทกภัยใน 6 อำเภอด้วยกันนะครับคุณผู้ชมรวม 13 ตำบล 80 หมู่บ้านก็จะมีพื้นที่ของอำเภอคลองขลุงน้ำท่วมขัง 1 ตำบล 3 หมู่บ้านนะครับอำเภอขานุวรรักษ์บุรีนะครับก็น้ำป่าไหลหลาก 2 ตำบลด้วยกัน 12 หมู่บ้านอำเภอลานกระบือครับน้ำล้นตลิ่ง 1 ตำบล 3 หมู่บ้านอำเภอพานกระต่ายนะครับน้ำป่าไหลหลากอยู่ที่ 5 ตำบล 21 หมู่บ้านอำเภอโกสัมพีนครครับน้ำท่วมขัง 1 ตำบล 3 หมู่บ้าน แล้วก็อีก 1 อำเภอคืออำเภอปางศิลาทอง น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของ 1 ตำบล 42 หมู่บ้านนะครับ
นอกเหนือจากในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรที่ต้องการการช่วยเหลือแล้วนะคะ เราไปดูในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกด้วยค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเองนะคะ ท่านภูสิทธิ์สมจิต พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ที่ประสบกับปัญหาอุทกภัย แล้วก็มีการมอบถุงทานน้ำใจสภากาชาดไทย พร้อมด้วยน้ำดื่มนะคะ ซึ่งก็การช่วยเหลือดังกล่าวเนี่ย
ครับ
ได้รับการแจ้งมาจากแอปพลิเคชันพ้นภัยด้วยกันค่ะ ก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ยได้โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าพ้นภัย และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเข้ามาดูแลแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจำนวน 1,494 ชุดด้วยกันค่ะ โดยพี่น้องประชาชนนะคะ ถ้าหากว่าได้รับความเดือดร้อนโหลดแอปตัวนี้ไว้เลยค่ะ ชื่อว่าพ้นภัย ทางด้านของสภากาชาดไทยนั้นเขาจะจัดส่งให้ถึงมือผู้ที่ประสบภัยภายใน 3-4 วันด้วยกัน